สวัสดีครับรายการสุดสัปดาห์กับ VOA มาพบกับผู้ติดตามเราเช่นเคยนะครับวันนี้มีผมรัฐพลอ่อนสนิท
ผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันวรังคณาชมชื่น
และดิฉันวสมนอุจจรินทร์ค่ะ
ร่วมกันดำเนินรายการนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ตามเวลาประเทศไทย 10 วันแล้วนะครับหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็มีข่าวต่างๆอัปเดตตัวเลข Electoral Vote กันนิดนึงวันนี้ช่วงต้นรายการนะแล้วแน่นอนย่อมมีเรื่องราวเกี่ยวกับโควิดนะในหลายประเทศรวมทั้งในสหรัฐเองแล้วก็อัปเดตของตัวประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยนะครับส่วนเรื่องที่อาจจะเกี่ยวข้องกับโควิดแล้วก็อยู่ในใจหลายคนก็คือการท่องเที่ยวครับว่าตอนนี้เนี่ยปลอดภัยกับการเดินทางโดยเครื่องบินหรือยังแล้วถ้าคนที่สนใจศิลปะก็อย่าลืมติดตามนะครับว่าคนที่อาจจะมีงบจำกัดนั้นมีสิทธิ์หรือไม่นะฮะที่จะเป็นเจ้าของ masterpiece ของศิลปินดังด้วยนวัตกรรมการเงินใหม่ๆท้ายสุดวันนี้เป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคุณวัสมนจะมาเล่าให้ฟังว่าคือสุนัขพันธุ์อะไรอย่าลืมติดตามครับ ครับเริ่มต้นวันนี้นะครับด้วย การเลือกตั้งสหรัฐดีกว่าคุณวัสมนว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมีอัปเดตของการนับคะแนนคณะผู้เลือกตั้งอย่างไรบ้างครับเชิญครับ
ค่ะก็จากสำนักงานสำนักวิจัย Edison Research นะคะก็ระบุว่าการนับคะแนนที่รัฐแอริโซนาค่ะที่สิ้นสุดลงเมื่อวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าโจไบเดนค่ะก็ได้รับชัยชนะในรัฐนี้ไปซึ่งชัยชนะของโจไบเดนนะคะในรัฐแอริโซนาค่ะจะทำให้ระยะห่างของคะแนนคณะผู้เลือกตั้งหรือที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆในคำว่า electoral vote เนี่ยจะทิ้งห่างคะแนนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มากขึ้นค่ะซึ่งนี่ก็หมายความว่าความคาดหวังของประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะพลิกผลคะแนนของคณะผู้เลือกตั้งเนี่ยผ่านช่องทางการยื่นฟ้องเรื่องการโกงเลือกตั้งผ่านทางศาลเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็เลือนลางลงไปเช่นกันค่ะ ซึ่ง คะแนนที่ไบเดนได้รับนะคะจากการชนะในรัฐแอริโซนาค่ะทำให้ไบเดนเนี่ยได้รับคะแนนผู้เลือกตั้งมา11คะแนนค่ะทำให้ไบเดนเป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตคนที่2ค่ะในรอบ70ปีที่ชนะการเลือกตั้งในรัฐแอริโซนาด้วยผลการเลือกตั้งนี้นะคะทำให้ไบเดนเนี่ยได้รับคะแนนคณะผู้เลือกตั้ง290คะแนนค่ะซึ่งผ่านคะแนนขั้นต่ำ270คะแนนที่ผู้ท้าชิงเนี่ยจะต้องได้รับเพื่อให้ได้เสียงส่วนใหญ่ของจาก Electoral College ค่ะเพื่อให้ได้รับเลือกเป็นผู้นำสหรัฐคนต่อไปแล้วก็ทางรัฐอื่นๆนะคะรัฐ North Carolina ค่ะทางสำนักข่าว VOA ก็เพิ่งประกาศการรับรองไปค่ะว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยชนะการเลือกตั้งในเขตนี้ทำให้ขอโทษค่ะในรัฐนี้ทำให้ได้รับคะแนน Electoral Vote มากขึ้น15คะแนนแล้วก็ในรัฐอื่นๆที่ผลการเลือกตั้งยังไม่เป็นที่สิ้นสุดนะคะอย่างเช่นในรัฐจอร์เจียค่ะไบเดนมีคะแนนนำทรัมป์อยู่ที่ 14,000 คะแนนซึ่งถ้าถึงที่สุดแล้วเนี่ยไบเดนได้รับมีคะแนนนำทรัมป์ในช่วงคะแนนนี้นะคะก็อาจจะไม่ต้องมีการนับคะแนนใหม่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าผลการเลือกตั้งเป็นที่สิ้นสุดเนี่ยไบเดนเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นผู้ที่ได้คะแนนของคณะผู้เลือกตั้งมากกว่าทรัมป์เป็นอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกับที่ทรัมป์เอาชนะฮิลลารีคลินตันได้เมื่อ4ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็พาดูทางด้านคะแนนดิบนะคะถึงจะไม่ได้ส่งผลต่อผลการเลือกตั้งผู้แพ้ชนะเพราะว่าก็อย่างที่ทราบกันว่า ผู้ที่จะได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า Electoral College เนี่ยจะโหวตให้ใคร แต่อย่างไรก็ตามค่ะไบเดนก็ได้รับคะแนนเสียงดิบมากกว่าทรัมป์ถึงกว่า 5,300,000 คนค่ะ หรือว่าราว 3.4% คะแนนเสียงดิบที่ไบเดนได้รับในขณะนี้นะคะ อยู่ที่ 50.8% ของคะแนนเสียงดิบทั้งหมดค่ะ ซึ่งมากกว่าที่อดีตประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนเคยได้รับเมื่อครั้งที่เอาชนะอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ได้เมื่อปีคศ 1980 ด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณวัสมนครับ ขณะเดียวกันนะที่กรุงวอชิงตันนี้เองทรัมป์ก็เคลื่อนไหวนะประธานาธิบดีทรัมป์นี่มีการเคลื่อนไหวหลังจากเงียบมานานใช่ไหมครับคุณนพรัตน์
ใช่ครับ ในวันศุกร์ตามเวลาในสหรัฐประธานาธิบดีทรัมป์ปรากฏกายต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกในรอบกว่าสัปดาห์ เพื่อแถลงเกี่ยวกับ สถานการณ์โควิด -19 โดยเฉพาะเรื่องของ Operation Warp Speed ซึ่งเป็นการจัดโครงการที่รวบรวม เอเจนซี่หน่วยงานต่างๆของสหรัฐมาดูแลเรื่องวัคซีนนะฮะซึ่งเป็นการปรากฏตัวหลังจากที่เมื่อวันจันทร์เราได้ข่าวกันแล้วว่าไฟเซอร์มาประกาศว่าการพัฒนา วัคซีนต้านโควิด -19 ในเฟส 3 ของตนประสบความสำเร็จถึง 90% ทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์ทวีตออกมาเลยภาษาอังกฤษว่า such great news เป็นข่าวดีมาก ซึ่งการปรากฏกายของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ Rose Garden ซึ่งเป็นจุดที่ไม่ได้เห็นหน้ามาตั้งแต่วันเลือกตั้งนะฮะก็เป็นครั้งแรกเพราะว่าตั้งแต่วันเลือกตั้งเราจะเห็นตัวประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาพูดครั้งเดียวที่ห้องแถลงข่าวของทำเนียบขาว วันที่ออกมากล่าวหาว่าพรรคเดโมแครตนะฮะเป็นพรรคที่มีการโกงการเลือกตั้ง โดยไม่มีหลักฐานอะไรทำให้สถานีข่าว 3 สถานีหลักของสหรัฐต้องตัดสัญญาณไปเลย เพื่อไม่ให้มีการแถลงออกอากาศหลังจากตรงนั้นไป แต่ประเด็นที่เราจะนำเสนอคือว่าในช่วงกว่าสัปดาห์ที่ประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ได้พบปะผู้คนหรือสื่อเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้นำสหรัฐ active หรือว่ามีความแบบตื่นตัวในการทวีตข้อความออกมามากมายนะฮะตัวอย่างเช่นวันพฤหัสที่ผ่านมาก็เพิ่งทวีตเกี่ยวกับเรื่องการโกงการเลือกตั้งหรือว่า rigged election ซึ่งทาง Twitter ก็ต้องรีบออกมาขึ้นป้ายเตือนว่าเรื่องนี้ยังไม่มีข้อสรุปใดๆ แล้วก็ทวีตข้อความโจมตีสถานีข่าว Fox News ซึ่งใครก็รู้ว่าเป็นสถานีที่สนับสนุนประธานาธิบดีทรัมป์มาตลอดเวลาเกือบ 4 ปี ซึ่งในก่อนจะถึงวันนี้เนี่ยคนที่เขาออกมาวิจารณ์ประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะบอกว่า ไม่มีการพูดถึงเรื่องการระบาดของโควิด -19 เลย เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอัตราการติดเชื้อรายวันพุ่งขึ้นทำสถิติใหม่ทุกวัน จนล่าสุดจนถึงประมาณวันพุธก็คือตัวเลขอยู่144,000 คนแล้ว แล้วก็มีแม้กระทั่งผู้ที่ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งคือคอรี ลูวันดาวสกี้ซึ่งเป็นที่ปรึกษาอาวุโสทีมงานหาเสียง ก็กลายมาเป็นเจ้าหน้าที่ในทำเนียบขาวคนล่าสุดที่เป็นอาวุโสนะฮะที่ติดโควิด -19 ด้วย จนทั้งแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐก็ออกมา นองว่า ตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยเป็นตัวเลขที่ สามารถบ่งชี้ความเป็นจริงมีอำนาจภาษาที่แปลมาแล้วว่ามีอำนาจโน้มน้าวความคิดแล้วก็ทำให้คนเชื่อได้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรแม้ว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐซึ่งเป็นคนที่ควรจะมีคำพูดน่าเชื่อถือคำพูดทุกคำพูดออกมาคนมักจะยอมฟังแต่ว่าตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขที่น่าจะแสดงให้เห็นความจริงได้มากกว่ากันนะฮะซึ่ง รายงานข่าวก่อนหน้านี้ก็ ประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ได้เข้าร่วมการประชุมทีมงานเฉพาะกิจด้านโคโรนาไวรัสของทำเนียบขาวเลยเพราะว่า ยุ่งกับการเดินสายหาเสียงแล้วก็มีแค่รองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ที่ออกมานำทีมประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ3สัปดาห์ด้วยตอนนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเพราะว่าทางเดโมแครตเนี่ยก็ออกมาวิจารณ์เลยว่าก่อนถึงวันนี้ประธานาธิบดีทรัมป์แม้จะเหมือนจะปฏิเสธ ชัยชนะของ อดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนแต่ การกระทำดูเหมือนจะ ตัดสินใจยุติการบริหารงานราชการใช้คำว่าก่อนเวลาอันควรไปแล้วทางโฆษกทำเนียบขาวจัดเดียก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเท็จล้วนๆนะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูไปว่าจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ขอบคุณครับคุณนพรัตน์ครับ ไปดูประเทศที่หลายวันที่ผ่านมานี้สงวนท่าทีอยู่พักหนึ่งถึงเรื่องว่าจะแสดงความยินดีหรือไม่นะฮะกับโจไบเดนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจีนก็ได้แสดงความยินดีผ่านโฆษกกระทรวงต่างประเทศนะฮะต่อโจไบเดนแล้วก็แคมราแฮร์ริสที่แข่งเป็นประธานาธิบดีกับรองประธานาธิบดี กับโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ไมค์เพนซ์ตามผลการเลือกตั้งเมื่อสักครู่ที่คุณวัสมนกล่าวนะครับ การกล่าวแสดงความยินดีนั้นเกิดขึ้นที่การแถลงข่าวประจำวันนะของกระทรวงโดยนายหวังเหวินปินเป็นโฆษกกระทรวงนะครับการแสดงความยินดีครั้งนี้นะเกิดขึ้นช้ากว่าหลายประเทศพันธมิตรสหรัฐอย่างเยอรมนีฝรั่งเศสแคนาดาอังกฤษเนี่ยแสดงความยินดีไปตั้งแต่วันเสาร์หรือว่าหลังวันเสาร์ไม่นานหลังจากที่มีผลอย่างไม่เป็นทางการที่ว่าโจไบเดนนั้นได้คะแนน Electoral Vote เพียงพอที่จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะ เมื่อต้นสัปดาห์ทางการจีนก็พยายามบอกว่ายังไม่แสดงท่าทีแสดงความยินดีเพราะว่ามีการ ต่อสู้ทางกฎหมายก็อยากจะให้ ฝุ่นที่ตลบอยู่เนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ ผลการเลือกตั้งที่ยังรอการยืนยันอย่างไม่เป็นทางการทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเราคงจะได้เห็นชัดขึ้นวันที่8ธันวาคมนะ ซึ่งก็เป็นวันที่รัฐต่างๆเนี่ย ยืนยันผลการเลือกตั้งบางประเทศอย่างรัสเซียก็คงจะต้อง รอเพื่อจะเห็นผลที่ชัดเจนและรับการยืนยันนะฮะโดยนักวิเคราะห์ก็กล่าวนะครับว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนรัฐบาลจากโดนัลด์ทรัมป์มาเป็นโจไบเดนเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐก็ไม่น่าเปลี่ยนแปลงไปมากจากที่ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าสิทธิมนุษยชนแล้วก็เรื่องทรัพย์สินทางปัญญารวมทั้งการถ่ายโอนด้านเทคโนโลยีด้วยนะครับนั่นก็เป็นท่าทีจากจีนส่วนคุณวรังคณาอีกด้านหนึ่งของโลกบราซิลเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะบราซิลเองนะคะเมื่อวันนี้นะคะก็มีรองประธานาธิบดีของบราซิลนายอามิลตองโมราวนะคะกล่าวกับสื่อท้องถิ่นของบราซิลว่าชัยชนะของ ขอโทษ ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นนะคะนับวันเนี่ยยิ่งจะไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วซึ่งก็เขาก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมานะคะในการให้สัมภาษณ์กับรายการวิทยุของบราซิลแล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้ทางบราซิลก็ยังจะรอดูนะคะว่าหลังจากที่โจไบเดนเข้ารับตำแหน่งแล้วเนี่ยจะมีนโยบายอะไรออกมาบ้างนะคะซึ่งจริงๆท่าทีของรองประธานาธิบดีบราซิลตรงนี้นะคะก็ค่อนข้างจะขัดแย้งกับ ตัวของประธานาธิบดีบราซิลอยู่พอสมควรซึ่งนายจาเอียร์โบซาเนโรนะคะก็ในอาทิตย์นี้นะคะก็ยังเป็นหนึ่งในผู้นำต่างประเทศเพียงไม่กี่คนที่ยังไม่ได้แสดงความยินดีกับโจไบเดนนะคะในการชนะครั้งนี้เขายังก่อนหน้านี้นะคะเขายังพูดถึงโจไบเดนนะคะโดยการใช้คำว่าผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่เลยนะคะแล้วก็ในวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังพูดคล้ายๆในสไตล์หยอกล้อกับผู้สนับสนุนตัวเองนะคะว่าการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยสิ้นสุดหรือยังนะคะก็เหมือนเป็นการยังไม่ได้ยอมรับไปในตัวทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะท่าทีของบราซิลนี้ที่มีออกมาก็ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนมองนะคะว่า ในด้านความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและบราซิลในอนาคตเนี่ยในภายใต้รัฐบาลของไบเดนก็อาจจะเริ่มต้นในด้วยความที่ไม่ราบรื่นนะคะเพราะว่ามีท่าทีออกมาอย่างนี้ค่ะ
โอเคเกี่ยวกับบราซิลเหมือนกันแต่ว่าเป็นเรื่องโควิดครับคือที่เมืองอู่ฮั่นของจีนเนี่ย ซึ่งเป็นพิกัดการระบาด จุดแรกของโลกของโควิด -19 ช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยมีรายงานล่าสุดมาจากรอยเตอร์นะครับว่าพบว่ามีเชื้อโคโรนาไวรัสที่บรรจุ อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ใส่เนื้อแช่แข็งนำเข้ามาจากประเทศบราซิลช่วงสัปดาห์นี้นะครับทางการจีนก็ได้ยกระดับการตรวจสอบเชื้อโควิด -19 จากอาหารที่นำเข้าตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับและมีรายงานเมื่อเดือนสิงหาคมว่าพบโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ติดมากับสินค้าปีกไก่แช่แข็งจากบราซิลและบรรจุภัณฑ์กุ้งแช่แข็งจากเอกวาดอร์นะครับตอนนั้นก็ก่อให้เกิดความกังวลเรื่องนำเข้าสินค้าจากประเทศเหล่านี้แล้วก็เคสใหม่นี้ก็ทำให้ผู้คนนั้นจับตามองอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกที่หนึ่งก็คือที่เกาหลีใต้นะครับสำนักงานควบคุมและป้องกันโรคของเกาหลีใต้รายงานเมื่อวันศุกร์นะครับว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่191คนเพิ่มขึ้นสูงสุดในช่วง70วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทางการกรุงโซลนั้นก็ได้พบผู้ติดเชื้อหลักร้อยนะฮะราว6วันติดต่อกันนะครับ เพราะว่ากรุงโซลนั้นเนี่ยมีผู้ติดเชื้อใหม่จำนวนมากตอนนี้เกาหลีใต้ก็เลยยกระดับมาตรการบังคับให้ประชาชนสวมหน้ากากในที่สาธารณะนะครับหากว่าฝ่าฝืนเนี่ยอาจจะเกิดการถูกปรับได้ 100,000 วอนหรือว่าเกือบ 3,000 บาทนะครับ และหากธุรกิจร้านค้านั้นปล่อยให้ผู้คนนั้น ไม่สวมหน้ากากแล้วก็อยู่กันในที่ที่ไม่แออัดและมีความเสี่ยงเนี่ยตัวผู้ประกอบการก็อาจจะเจอค่าปรับสูงถ้าเป็นเงินไทยก็ราว 80,000 บาทครับ สหรัฐเองก็มีเรื่องโควิดที่เกี่ยวข้องกับ คณะอารักขาประธานาธิบดีหรือที่เรียกว่า Secret Service นะครับโดยสำนักข่าวสหรัฐก็ได้รายงานนะครับว่า Secret Service กว่า 130 คนนะถูกสั่งให้กักตัวเพื่อที่จะสังเกตอาการโควิด -19 หลังจากที่พบว่า เชื้อดังกล่าวนั้นเนี่ย เกิดขึ้นในกลุ่มคณะทำงานนะครับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ของสหรัฐที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์นี้ยืนยันนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ของ Secret Service นั้นตรวจพบโควิด -19 แล้วก็เจ้าหน้าที่จำนวนมากนั้นต้องกักตัวเพื่อ อาการและว่าราว 10% ของจำนวนเจ้าหน้าที่หลักที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานนี้เนี่ยต้องพักงานไปในช่วงนี้นะครับ ทั้งนี้ Secret Service ของสหรัฐนี้มีอยู่ทั้งหมด 7,000 กว่าคนครับ 7,600 คนซึ่งขณะนี้ทางตัวแทนของหน่วยงานดังกล่าวก็ปฏิเสธที่จะให้ตัวเลขชัดเจนด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยนะครับเอาละครับนั่นก็เป็นเรื่องราว ในช่วงข่าวโลกนะฮะ คุณผู้ฟังอยู่ในรายการสุดสัปดาห์กับ VOA นะครับท่านสามารถติดตามเราได้ทางช่องทางต่างๆนะครับ Facebook Twitter YouTube แล้วก็ Instagram ครับ มาพูดถึงเรื่องของ ยุคปัจจุบันที่เราต้องอยู่กับบ้านนะหลายคนก็กระสับกระส่ายอาจจะอยากเดินทางไปไกลหรือว่าไปต่างประเทศเพื่อที่จะพักผ่อนเนี่ยเริ่มเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมากเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็มีการพูดกันนะว่าเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยได้มีการปรับมาตรฐานเรื่องการดูแลความสะอาด ได้มากขึ้นมากน้อยเพียงใดนะก็จะมาคุยกับคุณ นพรัตน์ว่าตอนนี้เนี่ย ปลอดภัยไหมจากโควิด -19 ถ้าจะเดินทางโดยเครื่องบินครับ
คำตอบเรื่องของเรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติ งานข่าวของ Associated Press บอกว่า ผู้ช่วยเชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขยืนยันว่ายังไงอยู่บ้านปลอดภัยกว่า เหมือนกับที่คุณวราเคยเล่าว่าอยู่โรงแรมปลอดภัยไหมอยู่บ้านปลอดภัยกว่าฮะแต่เนื่องจากว่านี่เป็นช่วงปลายปีแล้ว คนเราก็กักเก็บความรู้สึกอยากเดินทางมาเยอะ อย่างในสหรัฐเองใครก็ทราบว่าช่วงปลายปีช่วงวันคริสต์มาสคนจะเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านกันเยอะสายการบินต่างๆก็เริ่มมีการปลดล็อกกฎต่างๆ เช่นการบังคับไม่ขายที่นั่งเว้นที่นั่งนะฮะเพื่อให้แบบมีความห่างกันแล้ว เพราะฉะนั้นการเดินทางก็น่าจะกลับมาพลุกพล่านมากขึ้นจำนวนคนที่สนามบินกับที่ บนเครื่องบินก็จะเยอะขึ้น ก็แปลว่าความเสี่ยงสูงขึ้น แต่ถ้าเรามองในเรื่องของความปลอดภัย มีรายงานจาก นัก วิทยาศาสตร์และเชี่ยวชาญจากวิทยาลัยสาธารณสุข Harvard T.H. Chan มหาวิทยาลัย Harvard นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากอุตสาหกรรมการบินในสหรัฐให้ทำการวิจัยภายใต้โครงการ Aviation Public Health Initiative มีการประเมินความเสี่ยงของการแพร่กระจายเชื้อโควิดในระหว่างการบิน
อืม
ซึ่งความเสี่ยงที่ทางรายงานนี้สรุปมาบอกว่าต่ำมากๆแต่ต่ำมากๆนี้ไม่ใช่เพราะมันต่ำเองนะฮะมันต้องมีการ ดำเนินมาตรการหลายอย่างพร้อมๆกันเช่นจะต้องมีการควบคุมระบบถ่ายเทของอากาศใน การบินอย่างดีซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เครื่องบินพาณิชย์รุ่นใหม่จะมีระบบกรองอากาศและระบบหมุนเวียนอากาศที่ถือว่าสูง มีความประสิทธิภาพดีแล้วก็ใช้งานได้ดีอีกเรื่องหนึ่งคือการรักษาระยะห่างของผู้โดยสารซึ่งต้องทำตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องยันออกนอกเครื่องอันนี้เป็นเรื่องของสายการบินนะฮะแล้วก็การทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆของภายในเครื่องบินรวมทั้งการคัดกรองผู้โดยสารและพนักงานต้อนรับและนักบินที่ขึ้นเครื่องอย่างเคร่งครัดถ้ารวมทั้งอันนึงเขาบอกว่าต้องมีการให้ความรู้แล้วก็สร้างความตระหนักความตื่นตัวในหมู่ประชาชนโดยเป็นหน้าที่ของทั้งสายการบินและสนามบินถ้าทุกอย่างทำพร้อมกันได้เขาบอกว่าความเสี่ยงของการแพร่กระจายเชื้อโควิดในการบินต่ำกว่ากิจกรรมที่เราทำกันทุกวันเช่นออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือแม้กระทั่งไปทานข้าวนอกบ้านด้วยซ้ำอันนี้เป็นสิ่งที่ทางผู้เชี่ยวชาญกับอุตสาหกรรมการบินเขายืนยันมานะครับแต่ว่าทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือ
อืม อืม
CDC ก็ยังติงว่าถ้าต้องนั่งอยู่บนเครื่องบินเป็นในเวลานานห่างกับผู้อื่นไม่ถึง6ฟุต
อืม
โดยเฉพาะถ้าบินไกลก็หลายชั่วโมงเนี่ยความเสี่ยงการติดเชื้อมันก็ยังสูงอยู่ดีจะให้ผู้โดยสารใส่หน้ากากตลอดเวลามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเราก็ได้ยินข่าวแล้วว่ามีคนถูกไล่ลงจากเครื่องหรือห้ามบินไปแล้วในสหรัฐเองเขาบอกว่ามีคนกว่า
อืม
1,000 คนนะฮะที่ปฏิเสธที่จะสวมใส่หน้ากากทางสายการบินต่างๆก็แบนไม่ให้ขึ้นเครื่องไปแล้วนั้นถ้าเกิดจะบินก็ต้องระวังพิเศษด้วยอย่างหนึ่งคือเมื่อเข้าไปในอาคารผู้โดยสารต่างๆแล้วมันต้องผ่านขั้นตอนอื่นเช่นการตรวจ
อืม
ความปลอดภัยมันก็มีความเสี่ยงอีกเพราะฉะนั้นผู้โดยสารคงจะต้องพิจารณาเองนะฮะว่าเดินทางแล้วปลอดภัยต่อตัวไหมการสวมหน้ากากก็ยังเป็นเรื่องที่จำเป็นต่อ การเดินทางหรือการอยู่ข้างนอกอยู่ดีอย่างที่เราคุยกันตลอดเวลานะฮะแล้วก็ต้องอย่างหนึ่งคือบอกว่าไปที่ไหนดูด้วยว่าที่นั่นเนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างไรถ้ามีการระบาดเยอะก็อาจจะต้องให้คิดอีกทีว่าอย่าไปดีกว่าไหมอันนี้ก็มาเตือนกันนะครับ
อืม ครับขอบคุณมากครับคุณนพรัตน์ก็เป็นข้อคิดนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพวกวิทยาการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ ให้ใส่เพื่อความสบายขณะเดียวกันก็ป้องกันได้ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาในยุคของโควิด -19 นี่แหละนะพูดถึงการพัฒนาแล้วก็การปรับตัวกับ ยุคใหม่นะ แต่ก่อนเนี่ยภาพเขียนหรือว่าภาพศิลปะต่างๆของศิลปินระดับโลกเนี่ยถือว่าเป็นของเกินเอื้อมนะคุณว่างคณาสำหรับคนทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่หรือว่าเป็นกองทุนอะไรใหม่ที่สามารถทำให้บุคคลทั่วไปเนี่ยเบี้ยน้อยหอยน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของผลงานระดับโลกได้ลองมาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเรื่องนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณบริษัทสตาร์ทอัพของนิวยอร์กเลยนะคะที่ชื่อ Masterworks ที่ทำให้คนที่ไม่ใช่เศรษฐีเนี่ยก็สามารถนำงานศิลปะมาอยู่ในพอร์ตลงทุนของตัวเองได้นะคะโดยบริษัท
อืม
Masterworks เนี่ยนะคะเป็นบริษัทที่ทำหน้าที่ในการไปหาซื้องานศิลปะที่เพื่อเก็งกำไรนะคะพูดง่ายๆก็คือไปหาซื้องานศิลปะที่คิดว่าน่าจะทำกำไรเนี่ยแล้วก็มา ไว้ในถ่ายรูปลงในเว็บไซต์ตัวเองนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้คนทั่วไปหรือว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยค่ะเข้าไปดูงานศิลปะแล้วก็ให้ผู้ลูกค้าเนี่ยนะคะเลือกเองตัดสินใจเองว่าจะลงทุนหรือว่าซื้อหุ้นนะคะในงานศิลปะชิ้นใดนะคะแล้วก็
อืม อืม
เงินลงทุนเริ่มต้นนี่ก็ไม่ได้สูงมากนะคะคุณรัฐพลก็คือประมาณ500ดอลลาร์หรือประมาณ 15,000 บาทหรือว่าถ้าจะซื้อมากกว่านั้นก็แล้วแต่ฐานะแต่ละคนนะคะ
อืม อืม อืม
Masterworks นี่เขาบอกว่าเขาเชื่อในการที่หลักการที่บอกว่า หลักการของการเป็นเจ้าของรายย่อยนะคะของชิ้นงานศิลปะซึ่งก็เปิดโอกาสให้คนมากขึ้นเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของแล้วก็ลงทุนในงานศิลปะได้มากกว่าเดิมจากเมื่อก่อนที่เป็นเศรษฐีใช่ไหมคะเราก็มองว่างานศิลปะเนี่ยก็คือเป็นสินทรัพย์หรือเป็น asset อย่างหนึ่งที่ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่ที่มีการระบาดของโควิด -19 มาคือตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ Masterworks บอกว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเขาได้รับความสนใจจากนักลงทุนรายใหม่นะคะถึงประมาณอย่างน้อย 10,000 คนต่อเดือนเลยนะคะแล้วก็
อืม
คนพวกนี้ก็หลายๆคนก็คือเป็นนักลงทุนที่เหมือนกับว่าลงทุนในกองทุนเพื่อเกษียณอายุนะคะแล้วก็เจียดเงินส่วนนั้นเนี่ยมาลงทุนในงานศิลปะด้วยแล้วก็ค่าตอบแทนก็มีตั้งแต่ ประมาณ เกือบจะ 10% นะคะแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำหน่อยหรือว่า งานที่มีความเสี่ยงมากกว่านั้นนะคะเช่นงานของศิลปินร่วมสมัยแต่ก็ให้ค่าตอบแทนเพิ่มมากขึ้นเช่นกันประมาณ
อืม
12-20% นั่นเองค่ะ
อืม อืมโอเค ดูเหมือนว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะคือเราเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของภาพนี้แล้วก็ถ้าอยากจะขายหุ้นของเราก็สามารถทำได้อย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาบริษัทเนี่ยนะคะก็ขายภาพไปแล้วเนี่ยประมาณ15 ชิ้นนะคะที่ผ่านมาซึ่งก็
อืม
เขาก็บอกว่าในการขายเนี่ยมันก็มีการชะลอตัวลงนะคะช่วงโควิดก็คือขายได้น้อยลงแต่ในขณะเดียวกันราคาของชิ้นที่ขายไปเนี่ยค่ะก็คือกลับเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืม อืมอืมโอเคขอบคุณมากครับคุณวรังคณาส่งท้ายวันนี้นะครับจะกลับไปที่ทำเนียบขาวแต่ว่าจะกลับไปเรื่องของการดูแลน้องๆที่ห่างหายทำเนียบขาวมาในช่วงประธานาธิบดีทรัมป์เพราะว่า ท่านไม่มีสุนัขหรือว่าไม่มีแมวไม่มีสัตว์เลี้ยง ครั้งนี้เนี่ย โจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดี ถ้าได้เข้าครองบ้านทำเนียบขาวนะตามที่คาดก็จะนำสัตว์เลี้ยงมาคืออะไรครับคุณวัสมน
ค่ะ ก็เป็นน้องพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดนะคะ2ตัวค่ะ ชื่อว่าแชมป์แล้วก็เมเจอร์ คราวนี้ความสำคัญของสัตว์เลี้ยงที่เขาเรียกว่า
อืม
presidential pet หรือว่าสัตว์เลี้ยงประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีเนี่ยก็คือว่าน้องเมเจอร์ค่ะ จะเป็นสุนัขจรจัดตัวแรกเลยที่มาจากสถานดูแลสัตว์จรจัดหรือว่า animal shelter นะคะ
อืม
ที่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในรั้วทำเนียบขาวค่ะ
อืม
ซึ่งทั้งนี้ค่ะทางโจไบเดนเนี่ยก็ได้รับ เมเจอร์นะคะมาจากสถานดูแลสัตว์ที่รัฐเดลาแวร์ที่บ้านเกิดของไบเดนค่ะเมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะเมเจอร์ค่ะไม่ใช่สุนัขตัวแรกที่เคยเป็นสัตว์จรจัดก่อนที่จะมาเป็นสัตว์เลี้ยงของประธานาธิบดีค่ะ จากข้อมูลของเว็บไซต์ snopes.com ค่ะระบุว่ายูกิเป็นสุนัขพันธุ์ผสมของอดีตประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันซึ่งเคยเป็นสุนัขที่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันมาก่อน การที่เมเจอร์นะคะได้เป็นสัตว์เลี้ยงประจำทำเนียบขาวตัวแรกค่ะที่มาจากสถานดูแลสัตว์จรจัดเนี่ยยังสะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์การรับดูแลสัตว์จรจัดที่ดีขึ้นในปีนี้ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่ามีการระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะพอมีการระบาดของไวรัสเนี่ยผู้คนก็อยู่บ้านกันมากขึ้นเพราะว่าก็ต้องทำงานจากบ้านกันแล้วก็อยู่บ้านกันเพื่อป้องกันการระบาดของ
อืม
ไวรัสโควิด -19 ค่ะพออยู่บ้านกันก็ไม่รู้จะทำอะไรค่ะก็รับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงค่ะก็มีทั้งคนที่รับเลี้ยงถาวรเลยนะคะหรือว่าถ้าอย่างที่อเมริกาเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมที่เรียกว่า foster ค่ะหรือว่ารับน้องๆเนี่ยมาดูแลกันก่อนชั่วคราวก่อนที่จะหาบ้านถาวรให้สุนัขแล้วก็แมวต่อไปค่ะ
อืม
ซึ่งทางเจ้าของสัตว์เลี้ยงมือใหม่จำนวนหนึ่งนะคะบอกกับทางเว็บไซต์ Market Watch ค่ะว่าสัตว์เลี้ยงเหล่านี้เนี่ยเป็นเหมือนผู้ช่วยชีวิตของเขาในช่วงที่มีการระบาดของไวรัสแล้วก็สถานการณ์ต่างๆในสหรัฐเนี่ยหลายอย่างก็ดูอึมครึมการที่มีสุนัขแล้วก็แมวมาอยู่ในบ้านค่ะก็ทำให้สุขภาพจิตของพวกเขาดีขึ้นทางด้านลินเซ่แฮมบริกนะคะ ผู้อำนวยการด้านสถานดูแลสัตว์จรจัดและนโยบายขององค์กรต่อต้านการทำทารุณกรรมขอโทษค่ะการทำทารุณกรรมสัตว์บอกกับทาง Market Watch ค่ะบอกว่าภายในสัปดาห์เดียวของเดือนเมษายนเนี่ยมียอดที่ขอรับดูแลสัตว์เลี้ยงชั่วคราวสูงถึง 720% ถ้าเทียบในปีที่แล้วนะคะแล้วก็ยอดการขอดูแลสัตว์เลี้ยงจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างจะคงที่ค่ะแล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่ต้องเข้าสู่สถานดูแลสัตว์จรจัดหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ถูกทอดทิ้งเนี่ยน้อยลงค่ะ
อืม
ทางเคที่ฮันเซนค่ะผู้อำนวยการด้านการสื่อสารของ The Animal Care Center ค่ะระบุว่ามีสัตว์เลี้ยงที่ได้รับการดูแลชั่วคราวเพิ่มขึ้นถึง 113% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ทางสุนัขสถานดูแลสัตว์จรจัดเหล่านี้นะคะเห็นว่าน้องเมเจอร์ของประธานาธิบดีของว่าที่ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยอาจเป็นทูตของสุนัขจากสถานดูแลสัตว์จรจัดได้โดยทางคุณแฮมริกค่ะวิเคราะห์ว่าการที่เมเจอร์ได้เข้าร่วมทำเนียบขาวเนี่ยนอกจากจะเป็นการทำให้คนทั่วไปเนี่ยเห็นว่าการรับสัตว์เลี้ยงจากสถานดูแลสัตว์จรจัดเนี่ยเป็นเรื่องปกติจะทำให้พวกเขาเห็นด้วยว่าเขาสามารถหาสุนัขที่สวยงามแล้วก็แข็งแรงเหมือนสุนัขในทำเนียบขาวได้จากสถานดูแลสัตว์เหล่านี้เช่นกันค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม
ถึงแม้แนวโน้มในรับการรับสุนัขและแมวจากสถานดูแลสัตว์จรจัดในปีนี้จะดีขึ้นนะคะจากไวรัสโควิด
อืม
-19 แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด-19 เนี่ยทำให้สถานการณ์การดูแลสัตว์เลี้ยงในปีหน้าเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะแย่ลงค่ะเพราะว่าการระบาดของไวรัสเนี่ยทำให้คนตกงานหรือว่าทำให้คนบางส่วนเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียที่อยู่ไปคือตอนนี้เนี่ยมี
อืม อืม
ประชาชนส่วนหนึ่งที่ยังสามารถอยู่ในบ้านได้ถึงจะยังไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเพราะว่า
อืม อืม
มีมาตรการที่ป้องกันไม่ให้ผู้ที่เป็น landlord เนี่ยไล่ผู้เช่าบ้านออกไปได้แต่ตราบใดก็ตามถ้าเกิดว่ามาตรการที่ดูแลผู้เช่าบ้านที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเนี่ยถ้าสิ้นสุดลงนะคะ
อืม
เจ้าของบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็อาจจะสูญเสียที่อยู่อาศัยไปแล้วก็อาจจะต้องนำสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปคืนแก่สถานดูแลสัตว์จรจัดเหล่านี้ค่ะซึ่งทาง Humane Society of the United States ก็คาดการณ์ว่าในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยอาจจะมีสัตว์เลี้ยงถึง
อืม
10-11 ล้านตัวเลยทีเดียวค่ะที่อาจจะไม่มีบ้านอยู่เพราะว่าเนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยจะถูกไล่ออกจากบ้านค่ะ
อืม โอเค ขอบคุณมากเลยครับคิดว่าเมเจอร์เนี่ยก็คงจะเป็น major news นะในอนาคตคงได้ติดตามข่าวของเจ้าเมเจอร์ในอนาคตหลังจากที่ได้เข้ารั้วทำเนียบขาวครับวันนี้เราทั้ง4คนนะครับต้องลาไปก่อนนะครับรายการสุดสัปดาห์กับ VOA มาพบกับคุณอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าวันเสาร์นะครับพวกเราลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ